สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วมาวันนี้มาอยู่กับผมคนเดิมครับเพิ่มเติมคือเราจะไปเล่น quest เอ่อ เอช อาร์ สี่ กันนะครับผมซึ่งน่าจะเป็น quest สุดท้ายก่อนที่จะมี quest อัปเกรดเด้งขึ้นมาให้ผมเล่นเนาะ แล้วผมก็แอบไปทำชุดกับคนดูมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือคนดูที่อยู่ใน Discord นี่แหละชวนกันเล่นเกือบทุกวันเลยนะเห็นอยู่หลายคนด้วยนี่ผมไปแอบทำชุดแล้วก็อาวุธมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ครับชุดเป็นไงโอ้โหโคตรเท่เลยชุดบาลอตแล้วก็หอกสีทอง ตอนนี้หอกของผมนะก็เป็นแรสี่เรียบร้อยความแรงสองร้อยห้านะครับบวก defense อีกสิบหกหน่วยแล้วก็ชุดบาลอตนะครับตามนี้เลยผมอัพเป็นเลเวลห้าอย่างเดียวนะผมไม่อัพเกินนี้เพราะว่า เดี๋ยวยังไงชุดต่อไปผมก็ได้เปลี่ยนอยู่แล้วอะก็เลยเอองั้นเราอัพแค่เลเวลห้าพอแล้วก็เพชรผมยังไม่ได้ใส่อะไรเลย เดี๋ยวเราจะต้องไปลุยกับเจ้าตัวเนะ เป็นมอนย้อมสีนะครับผม ผมก็พยายามจะอัดแม่งทุกตัวแหละนี่ผมต้องทำ quest นี้หรือเปล่าวะใช่ปะวะเดี๋ยวดูก่อน เอาละ quest ไหน quest นี้หรือเปล่าน่าจะตัวนี้แหละไปลุยกันเลย ผมก็เตรียมของมาระดับหนึ่งแล้วนะเตรียมยาเตรียมอะไรมาเรียบร้อยแล้วไปลุย <laughs> เพื่อไม่ให้การเสียเวลา ส่วนเอ่อพอเวลาทุกคนขึ้น high rank มันเนี่ย ต้องทำใจอย่างหนึ่งนะว่าทุกคนอาจจะต้องพกขี้ <laughs> ทุกคนต้องพกขี้ติดตัวนะครับผม dung bomb นับขี้ระเบิด ไป นี่ผมเตรียมมาแล้วสิบก้อนเลยนี่ <laughs> เตรียมเอาปลาแบบปลาใส่รัวๆเพราะว่าพอขึ้น เอช อาร์ มันเนี่ยมันจะมี quest เอ่อ ผมว่าน่าจะเกือบทุก quest มั้งมันจะมีมอนสองตัว <laughs> นะครับมอนที่ไม่เกี่ยวข้องเราก็ต้องปาขี้นะให้มันหนีๆไปซะไม่งั้นชีวิตคุณจะลำบาก <laughs> ไปผมจะต้องปาเพนมอนใส่ตัวนี้ก่อนเลย แต่มันก็ไม่น่าจะต่างจากลูดอสปกติไปตัวเนี้ย มันแค่ย้อมสีแล้วก็ เอ่ออึดขึ้น แล้วก็มีพิษแค่นั้นแหละเพราะตัวปกติมันจะเป็นตัวพ่นน้ำอ่ะ นี่ไงเจอทันทีทันใดขอปลาก่อนหนึ่งลูกแล้วแทงเลยไม่รอใครทั้งนั้นไม่รอใครเปิดไม่ดีเฮ้ยโอ้โหกดกระตุกมากเมื่อกี้ไม่เป็นไรเพิ่งจะเริ่มเล่นไงเราอัดเกมตอนเกือบหกโมงนะครับผมฮึบ อืม เพิ่งจะทำงานเสร็จ ลุยต่อเฮ้ยกดกันฮึบโอเคสวยงามพุ่งแม่งแล้วกัน อือหือไม่ไงไม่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 แต่หัวยันตูดเว้ย อ้าวติดพิษเลยกู อือหือติดพิษไม่เป็นไรเฮ้ยเดี๋ยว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  โอเคโอเคขอบคุณขอบคุณไอตัวเล็กขอบคุณมาก เอ่อกินนี่ก่อนเลย ขวดไปก่อนหนึ่งขวด แจ๋ว ไปลุยต่อ ลืมไป ว่าท่ามันมีพิษทุกท่าแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไงไม่รู้จะสู้นานหรือเปล่า กดกันเรามีโล่ไงมีโล่มีโล่ฮึบกดกันฮึบ <laughs> มันจะแดก ฮึบพุ่ง บับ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 เฮ้ย เอาโดนอีกแล้วมันโดนง่ายโดนได้ว่าพิษเนี่ยเฮ้ยกดกัน ไม่โดนไม่ไงไม่ไงไม่ไงโอ้พิษแรงเลยนะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ให้ทำความคุ้นชินก่อน เพิ่งจะเล่นตาแรกเฮ้ย ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเดี๋ยว ให้พี่ได้ซ้อมก่อนขอกินยาหนึ่งขวดกันตายไว้ก่อน และ แอนติโดตหวดเข้าไป แจ๋วโอเคเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งวิ่ง แม่งเอ้ย ขยันวิ่งจริงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งยูเทิร์น อืม มาโอ้โหลมแรงมากขออภัยในเสียงลม ถ้าไมค์มันเข้าเยอะนะถ้าเสียงลมเข้าเยอะขออภัยมาเด้มาเด้มาเด้ไม่ไงคนมีโล่เว้ยไม่ไงทิมทิม ทิม <laughs> แอบหลอยไม่ไงไม่ไงไม่ไงโมโหแล้วหรือเปล่าน่าจะโมโหแล้วไม่ไงไม่ไงโมโหเร็วจังกับเราอะไม่ไงไม่ไงไม่ไงเฮ้ยกัน ฮ่าฮ่าไม่ได้แดกวิ่งเอาวิ่งชาร์จเลยชาร์จ ไม่ไงไม่ไงอืม อะไรพ่นพิษเหรอไม่โดนหรอกเว้ยคนอยู่ตรงนี้คนอยู่ข้างหลัง โอเคเก็บโล่แล้ววิ่ง ตามหาแทงแทงแทงฮึบหลบมาไงยังไงเอามาสิ เอาเอาเจ้า <laughs> นั่นแน่ไม่ทันหรอกวิ่งชาร์จเลยปับปับปับโอเคแจ๋วโอ้ย โอ้ยครึ่งหลอดครึ่งหลอดแล้วเฮ้ยกันกันก่อน อ่ะไม่ถึงนี่หว่าแม่งเฮ้ยกลัวตั้งนานอือหือ แทงแทงโอเคหลบหลบแล้วเก็บอาวุธและวิ่งเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม ฮึบฮึบฮึบจากนั้นกินยาหนึ่งขวดเป็นพิธี สวยงาม ฮึบไป อันแน่ฮั่นแน่ฮั่นแน่อาเชอไม่โดนไม่โดนไม่โดนฮึบหลบ ยังไง พ่นพิษหนึ่ง ชาร์จบับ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 มีสะดุ้งเซ ไอตัวนี้ควรจะเอาธาตุไฟมาตีนะแต่อาวุธธาตุไฟยังไม่ได้อัพ <laughs> นี่ไงไม่ไงไม่ไงเฮ้ยเจ้าสมบัติถังอ่าไม่โดนไม่โดน <laughs> มันไม่โดนหรอกเว้ย ฮึบหลบโอ๊ยอันนี้โดนละอันนี้โดนละ เริ่มจะโดน เฮ้ยมาอ่าอ่าอย่างนี้อ้าวเฮ้ยมันกดไม่โดนไม่ไงชาร์จ บับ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 โดนนิดหน่อยโอเคยังโอเค ยังพอถูไถ วิ่ง ฮึบเว้ยโอ้ แม่งเฮ้ยโดนตีนเกี่ยวเดี๋ยว ขอกินยาก่อนขอกินยาก่อนเผื่อไว้ก่อน กันพลาด โอเคกินขวดหนึ่งแล้วลุยต่อ ฮึบหนึ่งสองสามฮึบกดกันเผื่อมันกิ้งโดนเราและชาร์จเข้าหางบับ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  สวยงามเฮ้ยโอ้โหหันหน้ามาตั้งแต่หัววันนี่ไงกันก่อน คนตีโล่เว้ยมือฮึบกดกันฮึบ พุ่งพุ่งพุ่ง ไปแล้วบับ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  สวยงามตามท้องเรื่องแทงแทงแทงไม่โดนว้าว เออเออเออฮึบหลบ กัน อ่าไม่รู้จะทำอะไรกันไว้ก่อนเลยเรามีโล่ อ่าฮ่าไม่ได้แดก เฮ้ยมันยูเทิร์นมันยูเทิร์น โอ้โหมันตีรถสกไกลเลย กินยาอีกหนึ่งขวดแจ่มใส แจ่มใสสัสๆไปลุย ฮ่าฮ่า ไม่ไงไม่ไงไม่ไงขอจะปัดปัดให้โอ้โห กดกันไม่ทันแม่งไง มาดิ อ้าวยังไง ยังไง ไม่ติดพิษเพราะกันอยู่กันอยู่กันอยู่อ้าวโมโหแล้วโมโหรอบสองอะลูกฮะเออเออโอ้ยโอ้โหโล่โล่เราเดี๋ยวหอกเราทื่อ กันก่อน โอเคโอเค เดี๋ยวขอหาที่สงบสงบก่อน เดี๋ยว เอาจัดไปหนึ่งสองสามสี่และแหลมเนี่ย จัดมาลุยพร้อมลุยต่อแล้วลูก นั่นแน่ร้องร้องเหรอร้องเหรอร้องเหรอเฮ้ยทำไมขอไม่แตกพอดีนี่ไงกันก่อน พุ่งอ่ะพุ่งพุ่งกดไม่โดนไงมองไม่เห็นปุ่มนี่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 โอเคสวยงาม เฮ้ยชาร์จเอาเฮ้ยมันวิ่งมันมันไปนู่น อือหือ เดี๋ยวจะไปไหนแล้ว อยู่ด้วยกันก่อนจิ โอ้ยกระตุกจังเลย อือหือมีการกระตุกนิดหน่อยขออภัย ไปลุยกันต่อเนี่ยเวลาผมเล่นโล่เนี่ยผมก็จะสบายหน่อย เพราะว่าผมเล่นเอ่อหอกโล่เนี่ยมาตั้งแต่ภาคฟรีดอมแล้ว ผมคือปรมาจารย์ ปรมาจารย์หอก นี่ไงปรมาจารย์หอกขอทิมก่อนหนึ่งที จะกิ้งใช่ไหมเอกกดการก่อนไม่โดนหรอกเว้ยนี่ไงนี่ไง <laughs> โดนหลบ ฮึบ อ่า ฮึบชาร์จบับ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 อือ มีสะดุ้งใช่ไหมมีสะดุ้งมีสะดุ้งมีสะดุ้งอ่ายังไง กัน ฮึบ ชาร์จบับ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 อือหืออ้าวเฮ้ยไม่โดนโอ๊ยเอาโดนหางมาแทนไม่โดนหัวแต่โดนหาง เวยได้ ยังไงชาร์จมันมันอ้าวเฮ้ยโอ้โหแมวสุดยอดแมวกระโดดตีซะชะงัก ชะงักเลยชะงักเลยไม่ไงไม่เอ้ยหลบอ่ะหลบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบแล้วโอ้ย ฮึบชาร์จไม่ไงจากหางไปหัวจากหางไปหัวอ่าฮ่าเป็นไงล่ะขอหางเลยทั้งนั้นน่ะไม่ไงไม่ไงไม่ไงขอหางไม่ไม่เฮ้ยไม่โดนมันโดนแค่สามทีแรกแม่งเฮ้ยขออีกเออโอเคฮึบไม่โดนละเริ่มเริ่มจะไม่โดนเริ่มจะมั่วไม่ไงไม่ไงไม่ไงเฮ้ยกัน กดกันทัน ถือว่าดีถือว่าดีนี่ไงฮึบกดกันฮึบอ่าเป็นไงสุดยอดอัดมุมอัดมุมอัดมุมเหรอฮึบไอ้ไงโอ๊ยโอ้โหมันตบโอ้โหมันตบเป็นติดพิษตบติดพิษเดี๋ยวเฮ้ย แม่งตบติดพิษด้วยอะไรวะเนี่ย กินยาหนึ่งขวดแจ่มใสมาลุยต่อเลือดไม่ต้องเต็มเอาให้เลือดเราพอสู้นี่ไงนี่ไงฮึบกัน นี่ไงนี่ไงนี่ไงไม่โดน ยังไงยังไงจะทำอะไรจะพุ่งเหรอนี่ไงจะพุ่งจะพุ่งโอ๊ยโอ้โหมันพุ่งจริงด้วยแม่งกระโดดเลย นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอเคหลบ ฮึบ อ่าไม่โดนละเฮ้ยแมวเป่าฮิว ผมทำแมวฮิวมานี่ไงฮิวโอ้โหเกิดเต็มหลอดของโคตรดีเป็น skill แมวมาก็อย่างนี้แหละ เอาโอ้โหวิ่งชาร์จเต็มที่โมโหรอบสามมันลุกนี่ไงขอแตกไป นี่ไงนี่ไงนี่ไงยังไงยังไงโอ๊ยโอ้โหมันตบติดพิษอีกแล้ว พิษมันเยอะจริงๆยอมรับเลย เดี๋ยว antidote เราเตรียมมาเยอะ หวด บับ จำใส เดี๋ยวขอหลบก่อนไว้ ขอกินแลสเต็กก่อนได้ไหม ขอสักอันเออสักอันหนึ่งสักอันหนึ่ง งำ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  กินนานเหลือเกิน ไม่มันไม่กินแบบ ration วะ แบบ ration แบบเกลือเข้าไปเลยอ่ะเฮ้ย ไงไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก ไม่ไงไม่ไงไม่ไงอือหือยังไงล่ะหางหางไม่โดนละไม่โดนหางละโดนขาแทน มาเด้ มา ไม่ไงไม่ไม่กลัวอยู่แล้วไม่กลัวอยู่แล้ว เฮ้ยมันม้วนกลับมากัน <laughs> วิ่งตาม เจ้าวิ่งได้ข้าก็วิ่งได้นี่ไงนี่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  หางหางหางไม่ขาดสักทีวะฮึบ ฮึบไม่โดนอันนี้ไม่โดนเราปล่อยนี่ไงโดนยังโดนยังอ่าแม่นอยู่แล้วเราอะนี่ไงนี่ไงแทงหัวก็ได้มาเด้มาเด้ เออ อ่า เออเออหลบก่อนกันอ่าไม่โดน damage ไม่โดน damage ลุยต่อเลยอือหือหางต้องเป็นของข้านี่ไงสุดยอดไปลุยต่อ อืม หอกนี่มันดีอย่างนี้นี่เอง ฮึบ เออไม่เคาน์เตอร์ไม่โดนมันพ่นพิษไม่โดนเราอ้าวเหนื่อยเหนื่อยเหรอเหนื่อยเหรอยังไงล่ะเหนื่อยเหนื่อยเหรอเหนื่อย เฮ้ยหลบกันโอ้โหกดไปไม่ทันไม่เป็นไรยังเบาอยู่เบามากสบายมากแต่โดนหนักๆก็ไม่ดีเหมือนกันอ่าโอเคมันหนีมันหนี มันหนีเราก็ไปแล่หางนี่รออะไรอ่ะ <laughs> ของใหม่ๆอันนั้นมีของตกด้วยแต่น่าจะเป็นของแมว เราไม่สนใจเราลุยต่อเลย เนี่ยพอเราทำชุดใหม่กับอาวุธใหม่มานะมันก็รู้สึกแบบโอ้โหเราล่ามันขึ้นเยอะ หอกเราเท่ด้วยหอกทอง หอกแหลมแทงทุกวันทุกวันเฮ้ย โอ้โหกันไม่ทันติดแอนิเมชันไม่เป็นไร นี่ไงนี่ออกเฮ้ย เดี๋ยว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 กดกันโอ้โห หอกมาชื่ออะไรตอนนี้ล่ะ เลือดเต็มเต็มมาเลือดหายไปหน่อยแล้วเดี๋ยว ขอกินยาหนึ่งขวด แล้วขอรับดาบได้รับหอกรับหอกเฮ้ย เออวิ่งมาไหนก็ไปเลยไปเลยชู รับหอกนี่ไงแหลมเปรี้ยวพร้อมสู้ลุยต่อ อืมถ้าแมวเราเป่าฮิวบ่อยๆเนี่ยน่าจะดีมากๆเลยนะแต่ผมทำ skill แมวสองตัวเหมือนกันนะ แต่มันก็ฮิวไม่บ่อยอยู่ดีไม่รู้เป็นอะไร สงสัยฮิวมัน มันเป็น skill rare แล้วมั้งมันเลยฮิวชะฮิวยากหน่อย โหวิ่งยาวเลย จะไปกินน้ำไงวะน่ะ อืม วิ่งซะยาวเชียวลูก ขอปาเพนบอลก่อนหนึ่งอันโอเคแล้วก็หวดหวดหวด หวดหวดนี่ไงแหลมแทงทุกวัน แทงไม่พัก แทงแทงแทง แล้วก็แทงแทงแทงโอ้ยโอ้โหแทงเยอะไปแม่งเอาเลย เดี๋ยว กินยาสักขวดหนึ่งดีกว่าเผื่อไว้ อืม เหมือนประกันชีวิต เฮ้ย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 โอ้ยโอ้โดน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  นึกว่าพ้น กินยาในหนึ่งขวด จิตแจ่มใสไปลุยต่อ โอ้ยวิ่งยาวจังลูก เอาเฮ้ยมันม้วนกลับมามันม้วนกลับ เฮ้ย นึกว่าโดนอีกรอบหนึ่ง หมดยังเหนื่อยยังโอเคเหนื่อยแล้วนี่ไงนี่ไงเฮ้ยมันจะไปหางอืออ้าวหางสั้นหางสั้นไม่โดนหรอกนี่ไงแทงอ้าว ความรู้สึกช้าไงวะเมื่อกี้เพิ่งจะกิ้งนี่ไงนี่ไง ตาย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  แทงไม่ถึงรอหอกสั้น อ้าวโมโหแล้วรอบสี่อ้าวอ้าวกิ้งรัวๆอย่างงี้ตายเร็วแน่นอนทำไมเล่นหอกก็ตายเร็วจังกะลูกอือหือมาเด็มาเด็แทงไม่พัก แทงแทง แทงแทงยังไงจะพุ่งหากันหรือเปล่าฮึบ อือหือ อ้าวอ้าวพุ่งไม่ออก มันพ่นไม่ออกเหรอนี่ไงนี่ไงโอ้ แม่งพุ่งเราก็พุ่งสรุปชนกันอีก เดี๋ยว ขอกินแรสเต็กสักชิ้นหนึ่ง ฮึบ stamina เริ่มหมด กินเข้าไป ตบพุงโอเค เฮ้ยมันมาก็โดดหลบกันเลย รู้ทั้งรู้ว่าหลบไม่พ้นกดหลบก่อน เฮ้ยมันพุ่งมาแล้วโอ้ เต็มหลังเลยเฮ้ยมันพุ่งอีกโอ้โหโดนสองรอบเลยกู เดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวชิบหายแล้วติดมึนเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งทำอะไรทั้งนั้นป้า Mega Potion เท่านั้นตอนนี้ อืมแจ๋ว โดนไป combo เลยเมื่อกี้ เดี๋ยวอัดหนึ่งขวดโอเค potion ธรรมดาหมดละ เหลือแต่ Mega แล้วกดกัน ย้อนกลับมาหรือเปล่าอ่าย้อนกลับมาฮึบ เคาน์เตอร์อ้าวไม่โดนด้วย เคาน์เตอร์อะไรวะเนี่ย Counter Strike เหรอ พุ่งพุ่งโอ้โหโดนทีเดียวโอเคถือว่ายังได้ damage แล้ววะ เฮ้ยแมวตีทำไมแล้วขัดจังหวะกันแล้วเนี่ย เกือบโดนเลย นี่ไงนี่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 ไงอ้าว raptor ปิวเลย นี่ไง ฮึบ วิ่ง ชาร์จมาแล้วนี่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 โอเค โอ้ย ถลายไกลจังอะลูก มันลื่นหรือไงตัวมึงเนี่ย นี่ไงนี่ไงอ้าวมีสะดุ้งมีสะดุ้งเนี่ยนี่ไงนี่อ้าวเฮ้ยไอ้ raptor เวนนี่ไงนี่ไงเฮ้ยโอ้โหโดนพิษอีกแล้วกูโดนอีกแล้ว แม่งไงนี่นี่ไง raptor raptor ขัดจังหวะโดนพิษเลย กัน อ่า โอเค พอกันเสร็จแล้วทำไงต่อกินยาถอนพิษ บับ อ่า ไปวิ่งแทงต่อ แทงต่อไม่รอแล้วนะ ยังไงลูก โอ้ยหลบอ่าไม่โดนหรอกเว้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง ยังไง ฮึบ โอ้โห กระโดดซะสูงเชีย ฮึบ มาแล้วบับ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 อือหือเฮ้ยกัน น่ะ นึกว่าโดนนึกว่าโดนนึกว่าทำอะไร นี่ไงนี่ไงนี่ไงโมโหแก้วเหรอรอบห้านะรอบที่ห้าแล้วเอ้ยกันฮึบ โอเคไม่โดนไม่โดนหรอก ยังไงวะยังไงยังไงโอเคอ้าว supply item มาแล้ว ของในกล่องเพิ่งมาแต่จะสู้จะจบแล้วมั้งเนี่ยไว้หลบก่อน โอเคโอเคโอเคฮึบ ไม่ต้องใช้ไว้โอ้โหโดนจนได้ รู้ทั้งรู้แต่หลบไม่ทันไว้หลบก่อน โอ้ยยาจะหมดแล้วเว้ย ยาถอนพิษเราใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เออ กินยาก่อนหนึ่งขวดมันมาอีกแล้วเฮ้ยอย่าเพิ่งโดนพิษโอ้โหโดนอีกแกแม่งเอ้ยเพิ่งจะกินเมื่อกี้โดนอีกแล้วยังไงวะเฮ้ย มาดิ เออมาดิมาดิ ก็มาดิมาดิครับนี่ไงนี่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 อย่างเฮ้ยเอาทิ่มโอ้ทิ่มตัวกระแพงแม่งทิ่มตัวกระแพงแม่งเด้งเลยเมื่อกี้นี่ไงยังไงเลยเฮ้ยโอ้ย Mega Potion ช่วยพ่อด้วยมาจัดไปแจมๆ แล้วก็รับหอกสักทีนึง เพราะเราแทงไปเยอะแล้วมันน่าจะใกล้บิ่นแล้ว โหสนุกใช้ได้ เอาหอกมาเล่นกับมันก็สนุกดีเหมือนกันนะเพราะปกติจะเอาพวกเอ่อ Switch Axe ธาตุไฟกับดาบโล่ไฟมาเล่น เอาหอกมาเล่นก็สนุกดี เออแต่พิษมันแรงเหมือนกันนะ <laughs> ทำมันเล่นไปแล้วพิษอยู่นานปะเนี่ยโอ้ยหายแล้วหายแล้วหายแล้วโอเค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  เออเอาให้เต็มที่เลยไม่ไงไม่ไงยังไงเหรอยังไงโอ๊ยโอ้โหตบติดพิษแม่งเอ้ย โอเคโอ๊ย ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เลยน่ารำคาญพอกันเลยเว้ย ฮึบอันนี้ก่อน แล้วก็นูเบอร์รี่ นูเบอร์รี่ขอนูเบอร์รี่ก่อนอ้าวกระเพกแล้วใกล้ตายแล้วสิบอ เดี๋ยว กิน Mega Potion อีกหนึ่งขวดโอเคย้อมใจเรียบร้อยจะไปไหนล่ะลูกจะไปไหนโอ้โหเดินช้าๆอย่างนี้นี่ไงแทงแทงฮึบ กดพุ่งเหลามาแล้วแทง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 โอ้หมด stamina หมด ไม่ได้เอา Welder Steak มาเนาะเพราะว่าผมเอาไอ้ rare steak มาใช้ให้หมด ผมก็เลยไม่ได้เอา Welder Steak มาเผื่อ แต่ก็ไม่น่าจะต้องใช้แล้วแหละเพราะมันน่าจะใกล้ตายแล้ว น่าจะอีกไม่กี่ชุด อ้าวอ้าว หมดแรงหมดเรี่ยวแรงนี่ไงหมดเรี่ยวแรงเฮ้ยกันก่อนเลยกู นี่ไง นี่ไงนี่ไงอ้าวโมโหแก้ว อย่างนี้เป็นสัญลักษณ์ว่าใกล้ตายชัวร์ๆนะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง เอออ้าว หลุดออกแบบเฉยมาโทษคนกำลังมัน แม่ ลุยต่อดิรออะไรอ่ะ ยังไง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 เรายังไงเรายังไงมันไม่โดด อ่าม้วนกลับมาม้วนกลับมาลูกเออม้วนกลับมา เก็บหอกแล้ววิ่งหามาดีกว่าโอ๊ย ยังจะโดนอีกไม่เป็นไรไม่ต้องกินยาแล้วนี่ไงไม่ไงยังไงเรายังไง นี่อ่ะเดินขยับเดินขยับขยับ อ่า ไอ้ไงไอ้ไงไอ้ไง น่ากระเพกกระเพกกระเพกเออ เฮ้ยชาร์จ มาแล้วพุ่ง โอ้โหไม่ถึงมันไม่ถึงพอดีวะนี่ไงนี่นี่นี่โอ้โหได้ damage หน่อยนึงก็ยังดี แหม แบบหน้าแล้วต้องตายแล้วจะยี่สิบนาทีแล้วเฮ้ย อึดจังวะไอ้อ้าวแทงไม่ทันแม่งเอ้ย โอ้โหจะได้ damage สักทีหนึ่งก็ไม่ได้ อืม มาเด็มาเด็มาเด็ come on come on come on หมดแรงกันหรือยังหมดแรงกันหรือยังพอหนุ่ม อ่าวิ่งมาอย่างนี้เหมือนจะยังไม่หมดแรงเหมือนจะยังมีแรงอยู่ ม้วนตัวหนึ่งสองแทงแทงแทงฮึบแทงแทงแทงอ้าวไม่ได้วิ่งไม่ได้วิ่งอะสะดุดสะดุดรักเหรอ กัน อ่าสบายสบายสไตล์เราอยู่แล้วไม่ไงไม่ต้องมีข้อมูลไม่ต้องเล่นแบบมีข้อมูลทั้งนั้นเล่นเพื่อความสนุก และความสะใจไม่ไอ้ไอ้ มาเด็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 เอ้ยกูแทงขนาดนี้แล้วไม่ตายแล้วสิวะ เออโอ้ยโอ้โหโดนกัดไม่เป็นไรสบายสบายนี่ไงยาตั้งเหลือตั้งหกขวด เหลือยาเหลือเยอะเว้ยไม่ไงไม่ไงไม่ไงตายทีเถอะโอ้ย มาเด็วัดกันมาเลยมา เฮ้ย โอ้โหโดนสองรอบแล้วเอ้ยแมวฮิวแจ๋วดินี่ไงอ๋อแมวบับบับฮิวไว้ เออเออตายสักทีเถอะ โอ้ยโดนตบเป็นพิษอีกแล้วแม่งไง โอ้ย โอ้ยภาคยี่สิบนาทีคอจะแตกเอานะ มาเด็ ไม่ได้เอาน้ำมาด้วยขอแตกก็แตกไปพวกคนดูเราทำได้ มาเด็กายใจพร้อมเราทำได้หอกพร้อมฮึบโดดหลบโอ้โหไม่พ้น นึกว่าโดดหลบจะพ้นโดดถอยหลังอ่ะ ฮึบกันก่อนแน่รู้ว่ามี damage กันก่อนเลย พุ่งเลยกันทั้งนั้น อาชาร์จบับอืม ไม่โดนหรอกหางอ้าวโอเคสวยโอ้ยยี่สิบสามนาที เฮ้ยยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนาทีเออเออตายซะ ตายซะอืม หอกเราก็แรงอยู่ละมั้ง แต่มอนใน high rank ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้แหละประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีโดยประมาณ เอาหอกมาเล่นกับมันก็สนุกดีนะ เฮ้ยหรือผมจะทำหอกแล้วทะเลาะดีวะหอกธาตุไฟเอาไว้เล่นกับมัน ก็อาจจะดีนะ อาวุธธาตุไฟยังมีไม่เยอะด้วย นี่ไงนี่ไงไทยแทงแทงเข้าไป สวยงาม โอ้ย โหเจ็บคอเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าจบมอนตัวนี้แล้วเราจะได้ quest อัปเกรดหรือเปล่า แต่ quest อัปเกรดคือตัวอะไรผมก็ยังไม่รู้เลยนะ เพราะว่าตอนที่เอ่อผมมานั่งทำชุดกันมามีคนในช่องผมนี่แหละเล่นอยู่ใน Discord ด้วย ก็เขาเล่นจนปลดเอ่อ quest อัปเกรดแล้วแหละแต่ผมก็บอกว่าเอ้ยอย่าเพิ่งบอกผมนะเดี๋ยวผมเอาไว้ดูเอง <laughs> เอาไว้เซอร์ไพรส์กับตัวเองดีกว่าเพราะว่าผมก็ลืมๆไปแล้วว่าตัวอะไรบ้าง ไป แต่เขาบอกว่าเป็นตัวที่เขาเกลียดมากอ่ะผมก็เดาว่าน่าจะเป็นพวกเอ่อนากาไม่ก็ทีเล็กหรือเปล่า มันคงไม่ใช่เดวิลโจหรอกตอนเนี้ย <laughs> ไหนดูสิ โอ้ยได้ของเยอะใช้ได้นะ โอ้ อันนี้เอ้ยโห อาจจะของดี ละมั้ง ปึ๊บเรียบร้อยตัวแรก จัดไปเดี๋ย รออะไรล่ะยี่สิบสามนาทีปั๊บเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่า quest อัปเกรดเป็น quest ตัวอะไรนะครับผม ไหนดูสิ ไหนเดินไหนไหนไหนขึ้นเปล่าขึ้นเปล่า เฮ้ยเนี่ยขึ้น <laughs> ไม่ ไม่ผิด อัปเกรด quest ไหนดูสิ อ่าฮะนากาคุก้าบันไลแล้วกู ไอโอเคเรารู้แล้วว่าเราจะเล่นตัวอะไรต่อไปนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ Subscribe เข้ามาตอนนี้ Subscribe เรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด sub นะครับผมณเวลานี้นะก็ขอขอบคุณทุกคนมากครับที่ติดตามกันมานะครับผมแล้วก็ถ้าใครมีข้อมูลต่างๆนานาอยากจะแชร์อยากจะอะไรกันนะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับผมและเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอ่อ Discord ของเราเอาไว้ในคลิปนี้นะครับผมผมจะพยายามจะแปะเอาไว้ในทุกคลิปนะครับผมคลิปไหนที่ผมไม่ได้แปะก็ <laughs> ขออภัยครับเดี๋ยวพยายามจะแปะในทุกๆคลิปหลังจากนี้นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบายเจอกันนะ <laughs> เอาไว้เจอกันใหม่จ้า